สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคงพันตุลากันค่ะไทยเบิ้งพี่น้องน้ำค่ะพี่น้องนี่ค่ะ วันนี้คงพันมาถอนมันนะคะ มันคงพันนี่แหละ ทั้งเน่าทั้งอะไรต่อมีอะไรค่ะพี่น้อง แต่ว่าต้องถอนเพราะว่ามันเน่าค่ะ ยังโตไม่เต็มที่แต่เราต้องถอนค่ะ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องฮ้อนตับแตกค่ะเมื่อนี้ก็ได้ นี่ค่ะ วิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนา หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน เหนื่อย เหนื่อยมากเลยค่ะ แต่ต้องอดทนค่ะนี่ค่ะ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เพราะว่า เราต้องถอนมันละ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ถอนไปเลย เบื้องต้นนี่แล้วค่ะเด้อนี่ค่ะ นี่ค่ะ พอได้หัวจากน้อยนึง พอมีกำลังใจค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องมาถอนมันน้ำกัน อันนี้ไม่เป็นหัวเลยค่ะ ก็จะมี เป็นหัวบ้างไม่เป็นหัวบ้าง ผสมผสานกันไป นี่ค่ะ บางต้นก็เป็นหัว บางต้นก็หัว ไม่เป็นค่ะ นี่ค่ะ หัวน้อยๆหญ้าท่วมเบิดแล้วค่ะ คุณฤทธิ์มาใกล้ๆเลยค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ นี่ค่ะพี่น้อง หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเหงื่อไหลอาบแก้ม นี่แหละ พ่อแม่พาเฮ็ดพาสร้างมาก็ ตัวที่ได้เงินค่ะพี่น้องเมื่อยแต่ก็ต้องอดทนค่ะ ต้นกระจี๊ดเดียว ก็ต้องถอนเพราะว่าเดี๋ยว เขาจะเน่าหมดเลยนะคะถ้าไม่ถอน นี่ค่ะ พอได้หัวจากน้อยนึง อันนี้เดี๋ยวเอาจอบมาขุดต่อ ดูสภาพ เหงื่อไหลอาบแก้มค่ะ เหนื่อยมากเลยค่ะพี่น้อง โอ้โหโอ้โหโอ้โห ทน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  วันนี้ก็รู้สึกว่าแดดเปรี้ยงเลยค่ะเมื่อนี้ค่ะ โอ้ ไหวปะเนาะโอ้ โอ้ยพี่น้องเบิ้ง อันนี้เขายังชั่วหน่อยนี่ค่ะ มีหัวหน่อยค่อยชื่นใจขึ้นมาหน่อย ดูสภาพดูไม่ได้แล้วค่ะครูพัน โอริสดูสภาพหน้าครูพัน เหงื่อไหลอาบแก้ม นี่แหละคือชาวไร่ชาวนาค่ะพี่น้อง พ่อแม่เราก็จะหาเงินส่งเสียเราเรียนได้ เหนื่อยสายตัวแทบขาด นี่ค่ะ แล้วก็มาทำ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินก่อน โอ้ ต้องใช้แรงค่ะ ยังใช้แรงดึงอยู่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ใช้แรงดึง โอ้โหโอ้โห คุณฤทธิ์มาตามเอาเด้อ ไม่ไหวแล้วนี่ ทำหมายเหตุไว้ก็ได้ เดี๋ยวคุณฤทธิ์มาขุดตามเอา ก็ พอได้หัวหน่อยนึงค่ะพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมว่าวันนี้ร้อนมาก วันที่เท่าไหร่พี่ฤทธิ์วันนี้ วันที่11ค่ะ11 สิงหาคมนะคะพี่น้องแต่ว่าฮ้อนหลาย นี่ค่ะ ต้นใหญ่แต่ว่าหัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ หัวยังเล็กๆอยู่ค่ะ ปึ๊บนี่ค่ะ หนึ่งสองสาม ปึ๊บ โอ้ สุดยอดเลยค่ะ อันนี้น่าจะได้หลายกิโลค่ะ แต่ว่าเหงื่อไหลใครย้อยเลย ห้อนหลายเด้อค่ะพี่น้องห้อนห้อน ก็ เดี๋ยวให้คุณเล่นมา สอนต่อค่ะ คุณพันกะ เหนื่อยแต่ก็ต้องทนค่ะ ถ่ายดู ญาติพี่น้องมีน้องจันใจมีป้า ทองจันทร์พี่สาว แล้วก็ลุงธวัฒน์ พี่เขย น้าแดงน้องเขยค่ะ ที่มาช่วยกัน ปึ๊บ ปึ๊บ ค่อยๆโยก ถ้าเราโยกทีเดียวมันก็จะขาด หัวจะขาดค่ะพี่น้อง ปึ๊บ โอ้โห ล้างตายออกเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ว่าจะขุดได้ เหนื่อยสายตัวแทบขาดอะค่ะพี่น้อง ชาวไร่ชาวนา กว่าจะทำได้ ผลผลิต นี่ค่ะบ้านครูพันธ์ก็ยังใช้วิธีการถอนเราอยู่เลยค่ะ ผู้ที่เตือนเรื่องเวลาด้วยค่ะ เหนื่อยสุดๆเลยค่ะพี่น้อง หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน เป็นวิธีการดำรงชีวิตแบบ พอเพียงค่ะ ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้ไหม นี่ โอ้ พี่น้องเบิ้ง ได้หวยใหญ่แบบนี้เบิดกะ พอใครอยู่ค่ะพี่น้อง เอามาดูต้นนี้ดิคุณฤทธิ์ โอ้ว่าคุมพันจะดึงไหวไหม อ้าวอันนี้ดึงง่าย นี่ค่ะ หัวใหญ่หน่อยนึง อึ๊บ นี่ค่ะ แต่คุมพันไม่ได้มือโปรนะคะก็ ค่อยๆทำไป มีต้นใหญ่ต้นเล็กผสมกันค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะให้คุณฤทธิ์ถอนต่อ คุมพันก็ไม่รู้ว่าตอนเย็นจะเป็นยังไงสภาพ นี่ค่ะพี่น้อง ใช้แรงถอนล้วนๆเลยค่ะ พี่น้องเบิ้ง เหนื่อยมากเลยค่ะแต่ต้องอดทน ไม่มีงานใดที่จะ สบายค่ะ เราก็ต้องอดทน อ่ะเดี๋ยวครูกำพันธ์ปิดคลิปนี้ นี่ค่ะพี่น้อง เหนื่อยสุดๆค่ะ ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องครูพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยนะคะพี่น้องเมื่อยค่ะ เบิดสภาพเลยค่ะ เมื่อยไหลค่ะพี่น้อง นี่ค่ะหัวมัน พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ